เราอยู่ในยุคที่ต้องกินทุเรียนโชว์กันแล้วนะคะ <laughs> เงาะโลไล ส้มโลไล คุดโลไล เรียนล่ะ โลเท่าไหร่อ๋อ หมอนทองนะคะ ตอนนี้ได้มากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท อืม อืม มีอยู่ประมาณ ห้าเม็ดหรือห้าพูนะคะ สอง สาม สี่ ห้า อืม อืม เข้าผมเข้าปาก กำลังกินพอดีเลยค่ะ กรอบข้างนอกนุ่มข้างใน อืม